เป็นหนามเป็นขน เดี๋ยว มันยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็ แก่นะครับ บนเขาเยอะครับผม ตัดต้นลูกเงาะทิ้งครับ ตัดกิ่งออก เกาลัด เกาลัดเนี่ยครับผมเกาลัดเกาลัดเกาหลีกำลังอ่อนเลย ลูกกำลังอ่อนเลยนี่ครับ เป็นหนามเป็นขน กำลังเขียวเลยอ่อนๆตัดทิ้งนะครับ ตัด แต่ กิ่งก้านสาขาเขาออกนะครับเพื่อนกำลังตัดอยู่ นี่จะให้ดู นี่ ในตู้ไหน เยอะบ่ นั่นกันนะ นั่นดิ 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 นี่เยอะเลยนี่ นี่เยอะเลย ต้นเกาลัด โอ้นี่ไง ลูกมันจะลูกเขียวๆ มันยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็ แก่นะครับ บนเขาเยอะครับผม ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าอยู่ติดหลังคาบ้านเท่าแก่ ก็เลยต้องตัดทิ้งนะครับนี่ เกาลัดเกาลัด